เลยเลยตักไปตักตักเลยเลยเอาใจโจดูกันนั่นหัวไปห้าเองแล้วเอาลงมาเลยปูปีอะไร
เนื้อก็ใช่
เป็นงานอะไร
ก็ใช่ส่งคนมาแล้วปล่อยเลยเชียบ
ต้องเจ็ดซี่สั่งก็สั่งสามตัวสองตัวเลย
เดี๋ยวใจ มาเลยเป็นงานก่อน
อ่ะเจ็ดซี่ก็มาเจ็ดซี่
อ่าอ่าเข้าข่าวไหมเสียใจ
เอาไว้หน่อยเจ็ดซี่ตั้งเจ็ดซี่ล้างเจ็ดซี่แล้วอันเลย
ยกพวกไม่มือทันที
อืมตีน่าอยู่หายใจ